สวัสดีครับทุกๆคน สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอน การใช้ PHP สร้าง Invoice ใน btcpay นะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ Document นะครับของ btcpay Server นะครับ ก็กดไปที่ Doc เนาะ แล้วก็ไปที่ User Guide นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่หัวข้อ Integrate นะครับ จะเห็นตัวคำว่า Custom นะครับ กดเข้าไป ทีเนี้ยตรง Custom นะครับ ซึ่งเขาก็จะมี Greenfield API นะครับ ให้ใช้ ซึ่ง มันคืออะไรนะครับ ลองกดเข้าไป ก็จะเห็นว่า มันคือรายละเอียด API ทั้งหมดนะครับ ที่ btcpay ให้มานะครับ ตั้งแต่การ Authent นะครับ การสร้าง invoice get invoice อะไรพวกนี้นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ เขาเตรียมมาให้หมดแล้วนะครับ ซึ่งใครจะไปเขียนแบบว่า ยิง CURL เองก็ได้นะครับ ยิง request เอง เขียน request เองอะไรเงี้ยก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยผมจะไปใช้ Official Client Library นะครับ ที่ btcpay เตรียมไว้ให้นะครับ ซึ่งมันก็จะมี ภาษา C นะครับ Python Node.js PHP Ruby นะครับ ตามนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ จะใช้ภาษา PHP นะครับ ทีนี้ก็กดเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย เขาแนะนำให้ไปใช้ตัว Green API อันใหม่นะครับ ก็กดป้ายนะครับ ตามนี้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์นี้ไว้ที่ description ให้นะครับ ทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราก็จะเห็น how to use นะครับ with composer นะครับ วิธีการใช้นั่นเอง ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ run นะครับ run XAMPP server นะ start นะครับ start Apache นั่นเอง start Apache แล้วก็ เปิดไปที่ localhost นะครับ run มันน่าจะยังไม่มีไฟล์อะไรนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะสร้างไฟล์ index ไว้นะครับ index.php แล้วก็เปิด tag PHP ไว้รอเลยแล้วกันนะครับ ชื่อ ประมาณนี้เนาะลอง echo อะไรบางอย่าง อ่ะ refresh ดูที่ localhost localhost ผมเซตไว้ที่พอร์ต 82 นะครับ ถึงว่ามันไม่ได้ ก็เข้าไปที่พอร์ต 82 นะครับ โอเค ใช้งานได้แล้ว กลับมาดูที่ GitHub นะครับ ลิงก์พวกนี้ผมปิดนะ ซึ่ง ผมจะ โหลดตัว library นะครับ มาไว้ที่เครื่อง โดยใช้ Composer ใครยังไม่มี Composer ก็ไปลงก่อนนะครับ โอเค Composer require ก็วางเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะไปสร้างตัว composer.json กับ .lock มาให้ แล้วก็โหลดไฟล์สิ่งที่จะต้องใช้นะครับ btcpay server อ่ะ ทีนี้เราก็มาทำตามที่เขาบอกนะครับ เราก็ไป require นะครับ auto load มานะครับ require auto load ก็คือไฟล์นี้นะครับ ไป require มา เสร็จแล้วนะครับ เราไปดูที่ตัวอย่างของเขานะครับ เขาจะมีโฟลเดอร์ example ให้นะครับ แล้วก็ ลอง basic use นะครับ เขาทำยังไงนะครับ เราก๊อปมาเลยนะครับ ชึบ ชึบ ตัวนี้นะครับ basic use นี้ทำอะไรนะครับ อ่านน่าจะอ่านข้อมูลใน store นะครับ เราก็ลองใส่ค่าทั้งหมดตามนี้ดูนะครับ ซึ่ง มันขอ API key นะครับ แล้วก็ host แล้วก็ store ID invoice ID นะครับ invoice ID ออกมาทำอะไร ไม่ได้ใช้นี่ invoice ID ยังไม่ได้ใช้นะครับ ลบออกไปก่อนก็ได้นะ ทีนี้ เราต้องการ API key นะครับ เราก็ไปที่ btcpay server ของเรานะ ตรง account นะครับ แล้วก็ manage account นะฮะ แล้วก็ API key ทีนี้เราก็ generate key นะครับ เขาก็จะให้ติ๊กนะครับว่าเราต้องการใช้อะไรบ้างนะครับ ซึ่ง สิ่งที่มันเขียนตรงนี้นะครับว่า view invoice แล้วก็เขียนด้วย btcpay.store.can view invoice อะไรเงี้ย มันก็คือสิ่งที่อยู่ตรงนี้นะ เนี่ย มันคือสิทธิ์ของ API นะครับ จะอนุญาตให้ API อ่ะทำอะไรได้บ้างนั่นเอง เนี่ย นี่เห็นไหม view invoice มันคือสิทธิ์นะครับ มันคือสิทธิ์นะครับ อ่ะเราจะ test ใช่ไหมครับ เราก็ติ๊กไปทั้งหมดเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราจะ dev อะเรายังไม่ได้ใช้งานจริงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใช้งานจริงเนี่ยไม่ควรติ๊กทั้งหมดนะ ควรจะติ๊กแค่สิ่งที่เราจะต้องใช้เท่านั้นนะครับ ผมก็จะติ๊กไปทั้งหมดเลย ชึบชึบแล้วก็ไปกำหนด label นะครับ ผมจะใส่คำว่า dev แล้วก็ generate เราก็จะได้ API key มานะครับ ก็ แล้วก็ไปใส่ในโค้ดของเรานะครับ ส่วน host นะครับ host ผมจะเป็น localhost นะครับ localhost port 82 นะครับ store ID ไปเอาที่ไหนนะครับ ก็ไปที่ setting นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น store ID เอามาใส่ได้เลยอ่ะโอเค ทีนี้เราก็ลอง refresh ดูนะครับว่าใช้งานได้ไหม สรุปคือใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า open file auto load ไม่ได้นะครับ เราจะต้องเป็นจุด slash เนาะ เข้าถึงตรงนี้ โอเค ลองดู ชึบมัน error นะครับ error อ๋อ โอเค ผมใส่ผิด ตรง host นะครับ ตรง host จะเป็น host ของ btcpay Server ที่เรารันเอาไว้นะครับ ซึ่งมันก็คือ IP นี้นะครับชื่อ IP นี้ โอเค ไม่มี slash http:// แล้วก็ 192.168.1.66 นะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่ผมรันไว้อยู่ โอเค โอเค เราก็จะเห็นมี ID มีชื่อร้านนะครับ มีเว็บไซต์ มี invoice expire เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ สิ่งที่ API return มาให้ ทีนี้ถ้าเราอยากจะสร้าง invoice อ่ะ เราจะต้องทำยังไงนะครับ ก็ไปที่ example เลยฮะ มันต้องมีแหละ นี่ไงครับ create invoice create invoice ทำยังไงนะครับ ซึ่งเขามีโค้ดมาให้ 3 ชุดนะครับ ให้เราได้เลือกใช้ น่าจะเป็นชุดนี้ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ ทีนี้เราก็ลองก๊อปตามเขาเลยนะฮะก๊อปข้างบนก่อน ส่วน API key เรามีแล้วนะครับ เรามีแล้ว API key ก๊อปมาใส่ข้างบนนะ host เราก็มีแล้วนะครับ store ID มีแล้วนะครับ amount ขอตามนี้ไปก่อนนะฮะ amount เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเงินบาทแล้วกันเนาะสัก100 currency เป็น THB order นะครับ random ตามนี้นะครับ แล้วก็อีเมลผู้ซื้อผมก็ตามนี้ไปก่อนแล้วกันเรามาลองดูโค้ดชุดแรกนะครับ มันทำงานยังไง Basic Invoice นะครับ Basic Invoice คือแทบจะไม่ config อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ Basic Invoice ชึบโอเค มีการ new object invoice ขึ้นมา แล้วก็เอา host ไปใส่ เอา API key ไปใส่นะครับ แล้วก็ var dump ออกมานะฮะ create invoice นะครับ สั่ง create invoice ใส่ store ID ใส่ currency ใส่จำนวนเงินนะครับ ใส่ order นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลผู้ที่ซื้อนะครับลองสร้าง invoice กันนะครับ กด refresh ทีนี้ก็จะได้ invoice มานะครับ ซึ่งมันจะ return ID อ่ะ มันจะ return ID มาให้นะครับ มี checkout link นะครับ มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราสั่ง create invoice แล้วอ่ะ เราก็ควรที่จะ refresh ไปหาหน้า checkout นะครับ ก็ทำการเอาออกจาก var dump นะครับ สร้างตัวแปรมารับนะครับ เป็น invoice เท่ากับนะครับ แล้วก็มันเป็น object เนาะ มันเป็น object เพราะงั้นเราก็ชี้ไปหาได้ ลอง echo นะฮะ invoice ชี้ไปหา checkout link นะครับ ลองดู เราจะได้เป็น link checkout หรือเปล่า ไม่เจอ property นี้นะครับ เราลอง print r ใหม่ ผมอาจจะดูอะไรผิดบางอย่าง invoice แล้วก็ comment ตัวนี้ ดูซิมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ID เข้าถึง ID เข้าถึง store เข้าถึง amount check out เอ๊ะมันเป็น array นี่ แสดงว่า ถ้ามันเป็น array นะครับ ผมก็ต้องเข้าถึงมันแบบนี้ ชึบ refresh โอเค เราก็จะได้ลิงก์ check out แล้วนะครับ ลองเปิดอีกแท็บหนึ่งดู เราก็จะเห็นว่ามันไปที่หน้า check out แล้ว ทีนี้เราก็ควรที่จะสั่ง ให้มัน refresh ไปเนาะ ถ้าจะให้มัน refresh ไปนะครับ ก็ header location นะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาใส่ ชึบ นี่ปิดไปนะครับ ทีนี้ลอง refresh ดูนะครับ Syntax error ลืมใส่ semicolon นะครับ โอเค refresh ใหม่ ปุ๊บ มันก็จะเด้งไปที่ หน้า checkout นะครับ ให้เราเองอัตโนมัติเลย ทีนี้ เราก็ควรทำให้มันดีๆหน่อยนะครับ ผมอาจจะสร้างไฟล์แยกขึ้นมานะครับ เป็น checkout แล้วกันนะ .php นะครับ แล้วก็ คัดลอก โค้ดจาก index ไปใส่ตรงนี้นะครับ เราจะทำอะไรแบบง่ายๆนะครับ ในไฟล์ index นะ ผมจะทำเป็น ฟอร์มแล้วกันนะครับ ใส่ฟอร์มให้มันนะครับ โดย action ไปที่ ไฟล์ checkout.php เป็น method นะครับ post โอเค จะมี input ที่จะใส่ จำนวนเงินนะครับ amount value ผมจะกำหนด default สัก 100 นะฮะ แล้วก็ button type เป็น submit อาจจะบอกว่าเติมเงินนะครับ โอเค เราอาจจะบอกว่าเติมเงินนะ เราจะเติมเงินเข้าเว็บ ทีนี้ เราก็กลับไปที่ localhost นะครับ port 82 ใหม่ ชึบ ก็จะเห็นหน้าฟอร์มแล้ว ทีนี้เรากด submit ไปเนี่ย มันก็จะส่งค่า amount เข้าไปที่ checkout ใช่ไหมครับ เราก็ไปเขียน รับค่าตรงนี้ เราจะเอาค่าที่ส่งมาเนี่ย ไปใส่ในตัวแปร amount แทนนะครับ ซึ่ง เป็นตัวแปรแบบ post นะครับ post amount ผมจะไม่ได้เขียนแบบเช็คนู่นนี่นั่นให้มันดีๆเนาะ เพราะว่า ทำแบบ รวดเร็วนะครับ ถ้าเกิดใช้งานจริงก็ควรเขียนเช็ค อะไรต่างๆให้มันดีๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ถ้า เกิดผมอยากจะเติมสัก500 บาทอะไรเงี้ย ผมก็กดเติม มันก็จะไปสร้าง invoice ให้นะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็เขียนว่า 500 บาท ถ้าไปดูที่ btcpay Server เนี่ย ดูที่ invoice ก็จะเห็นว่ามันมีตัว invoice ล่าสุด500 บาทขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มี order ID มี invoice ID นู่นนี่นั่นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากใส่รายละเอียดล่ะ เราจะทำยังไงนะครับ ก็ไปดูที่ตัวอย่างนะครับ ซึ่งมันมี ตัวแปรที่ชื่อว่า metadata นะครับ เราก็ ทำการก๊อปเลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ จนถึง checkout option นะครับ เอาไปใส่ก่อนสร้าง invoice เนาะ อันนี้น่าจะเป็นถ้าเกิด ชำระเสร็จแล้วอ่ะให้ refresh ไปที่ลิงก์นี้นะครับ ผมอาจจะใส่เป็น localhost เนาะ localhost 282อะไรเงี้ยนะ สมมติว่าจ่ายเสร็จแล้วก็ให้ refresh กลับไปที่เว็บเราเว็บร้านค้านั่นเอง แล้วเราก็จะใส่ option กับ metadata เข้าไปตรงนี้นะครับ ต่อท้าย ลองสร้าง invoice ดู ลองสร้าง invoice ดูนะครับกด refresh สักหน่อย รอบนี้ 200 บาทนะครับ กดเติม โอเค 200 เรามาดูที่ invoice ล่าสุดนะครับ detail ก็จะมี buyer information ขึ้นมานะครับ ตามที่เรากำหนดในโค้ดนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการใช้งาน API นะครับของ PHP library ของ PHP นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ จะเป็นการ get invoice การเช็ค เซิร์ฟเวอร์ว่ามันยังรันอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ notification อะไรอื่นๆเนี่ย เราก็ไปลองดูได้นะ ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนที่จะปิดคลิปไป ก็คือ webhook นะครับ สมมติว่า ลูกค้าเนี่ย ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว แล้วทางร้านค้าจะรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าจ่ายแล้วนะครับ ซึ่ง btcpay จะส่ง webhook มาที่เว็บร้านค้านะครับ ทีนี้ webhook ทำยังไงนะครับ ก็ดูที่โค้ดนี้ได้เลยนะ โอ้ยาวเชียว อันนี้มันจะเป็นเขาเขียนเป็นคลาสไว้ให้นะครับ เขียนเป็นคลาสไว้ให้เนาะ เราก็ก๊อปมาทั้งหมดเลยก็ได้นะ ก๊อปมาทั้งหมดเลย ชึบ เราก็จะสร้างเป็น class webhook เนาะ ยังไงดี btcpay แล้วกันนะครับ .php วางลงไปนะครับ จะคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ ซึ่ง webhook example ผมจะตั้งชื่อใหม่นะครับ webhook btcpay นะครับ แล้วก็ ลิงก์ require ตรงนี้ด้วย ทีนี้มาดูโค้ดว่าเขาเขียนอะไรกันบ้างนะ มันมีฟังก์ชันที่เป็น process webhook ทำอะไรเอ่ย เป็นการสร้างไฟล์ log นะ น่าจะเขียนแค่ไฟล์ log เนาะ ก็จบ ไม่มีอะไร create webhook update webhook get webhook โอเค เรามาลองใช้กันดูนะครับ เราต้อง set API key แล้วก็ host store ด้วยนะครับ ส่วน secret แล้วก็ webhook ID เอามาจากไหน เดี๋ยวขอเซตตัวนี้ก่อน 3 สิ่งที่เราจะต้อง ใส่ลงไปนะครับ ชึบแล้วก็ ใส่ list ให้มันด้วยนะครับ ชึบ โอเค secret แล้วก็ webhook ID มันต้องใช้ไหม ใช้ทำอะไรอ่ะ เขาเขียนไว้นะครับ only need for the update webhook เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะเราไม่ได้อัปเดต webhook เราจะไม่ใช้นะครับ webhook secret นะ เดี๋ยวนะ ต้องกำหนด secret ด้วย อันนี้น่าจะตั้งเอาเองได้นะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูที่ btcpay Server ก่อนนะครับ แล้วก็ setting นะครับ แล้วก็ไป webhook เรา create webhook นะครับนี่มันมี secret ให้นะครับ ตัว payload URL น่าจะต้องใส่เป็น IP ของตัวเองนะ น่าจะเป็น IP ของร้านค้านะครับ payload URL ใส่เป็น IP ของร้านค้านะครับ ซึ่งตอนนี้เราใช้เป็น localhost ใช่ไหม localhost port 82 ทีนี้เราต้องเปลี่ยนจาก localhost ให้เป็น IP นะครับ ซึ่ง ผมก็จะใช้เป็น IP ในวงแลนนี่แหละ IP ของเครื่องนี้ IP 168.1.37 นะครับ โอเค เข้ามาแล้วก็มาที่เดิมเนาะ ก็คือ IP นี้นะครับ ใส่ตรง payload แล้วก็ webhook webhook.php เดี๋ยวเราต้องไปสร้างไฟล์นี้ด้วยนะครับ เพื่อให้ webhook มันยิงกลับมาที่ไฟล์นี้นะ แล้วก็ใส่ secret ด้วยนะครับ ใส่ secret ก็ไปใส่ที่ class นี้นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อันนี้ถ้าอันนี้เป็น option ให้เลือกนะครับ กด add webhook นะครับ โอเค ทีนี้เรามาเขียนตรงนี้นะครับ ตรงไฟล์ webhook แล้วก็เปิดแท็ก PHP ไว้นะครับ เรามาเลื่อนดูข้างล่างนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวอย่างให้นะ เราก็ new object มันขึ้นมานะครับ สองอันนี้ แล้วก็สั่งทำงานที่ process webhook นะครับ ก็คือฟังก์ชันเนี้ยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราจะต้อง require ไฟล์ btcpay.php เข้ามาด้วยนะ ชึบแบบนี้ แล้วก็ webhook btcpay นะครับ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจ่ายเงินมานะครับ webhook ของ btcpay เนี่ยจะยิงไปที่ร้านค้านะครับ แล้วมันก็จะมาทำงานที่โค้ดตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะไม่ได้เติมเงินให้ดูนะครับ ไม่ได้ลองจ่ายให้ดูแต่ btcpay เนี่ย มันจะมีให้เรา test นะครับ ก็คือปุ่มเนี้ย ปุ่ม test แล้วเราก็จะยิงอีเวนต์ไปที่เว็บของร้านค้า คือไฟล์ webhook.php ถ้าเกิดว่ามันมี invoice create ขึ้นยิงไปนะครับปุ๊บมันก็จะไปสร้างไฟล์ log ตามที่ในโค้ดนี้มันเขียนไว้นะแต่มันไม่มีข้อมูลอะไรถ้าเกิดว่าเราจ่ายสำเร็จแล้ว จ่ายสำเร็จแล้ว test ดู มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น รู้สึกว่าตัว test เนี่ยมันจะ ไม่ได้ยิง มันไม่ได้ยิงข้อมูลไปจริงๆนะครับ มันไม่มีข้อมูลยิงไปอะ ตัว test เพราะงั้นต้องลองจ่ายเงินจริงๆนะครับ แต่ทีนี้ผมไม่ได้จ่ายลองจ่ายให้ดูนะ ซึ่ง ทุกคนก็ลองไปแกะดูโค้ดตรงนี้ได้นะ ผมคิดว่ามันไม่ยากหรอก ก็อ่านจากไอตัวภาษาอังกฤษเนี้ยได้นะ ว่าโค้ดแต่ละจุดมันคืออะไร มันก็ ผมจะลองอธิบายคร่าวๆนะครับ เป็นการอ่าน payload นะครับ payload ที่ webhook ส่งมาให้นะครับ ตรงมันคือตรง body อ่ะ อ่านดูนะครับ แล้วก็เช็คว่ามันมี payload มาไหมอะไรเงี้ย แล้วก็เช็ค verify hmax 256 นะครับ เช็คนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้ามันตรงอะไรเงี้ย ก็ทำงานต่อไปอะไรเงี้ยนะครับ จนมาถึงตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า มันไม่ได้เท่ากับตัว status เนี้ยก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเราเติมลูกค้าจ่ายมาสำเร็จแล้วมันจะมาทำข้างล่างนั่นเอง แล้วมันก็ จะทำทุกอย่างสำเร็จแล้วก็โอเคนะครับ แค่นั้นเอง แต่ถ้ามันเป็น status อื่นนะอย่างเช่นเป็น create เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรที่มัน fail อะไรเงี้ย มันก็จะมาทำงานที่ตรงเนี้ย แต่ถ้ามันทำงานสำเร็จมันก็จะมาทำข้างล่างนั่นเอง แล้วก็อาจจะแบบ ไปเพิ่มข้อมูลให้กับลูกค้าโดยอ้างอิงจากอีเมลที่เขาส่งมาให้อะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ